สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องหญิงครับ เพิ่นฮ้องคักฮ้องแน่เพิ่นเห็นผู้ใดจะค่อยฮ้องคักฮ้องแน่เด้ฮะ เห็นผู้ใดคือฮ้องคักฮ้องแน่เด้ ฮะ หือ ฮ้องใส่ไผเด้อนี่ ฮะ ฮ้องใส่ไผบอกมา แสะแสะมาเบิ่ง จังไดจังบ่ฮู้เงียบ นี่เดี๋ยวถือแสเลย นี่ครับพี่น้องให้อาหารเพิ่นไว้ก่อนนะครับยามมื้อเช้าแบบนี้แล้วก็เดี๋ยว สวยๆเฮาค่อยมาปล่อยเพิ่นออกคอกนะครับตอนนี้ยังบ่ทันปล่อยครับ แล้วก็สิให้อาหารแล้วก็สิเปลี่ยนน้ำไว้ครับเพราะว่าน้ำเพิ่น ยามคืนสิเป็นแบบนี้ครับ นี่ สิมีขี้แมงแน่ ขี้ขี้เจียมแน่แล้วก็เศษอาหารที่เพิ่นกินติดปากเพิ่นนะครับ เวลาเพิ่นมากินน้ำจังซี่มันก็ ลงไปแช่ในน้ำแล้วก็เฮ็ดให้น้ำเน่าแล้วก็พวกเศษขนเศษหยังนะครับเวลาเพิ่นสุยเสาพวกนี้นะครับแล้วขนเพิ่นสิหล่นลงนะครับยามมื้อเช้าเฮาก็สิล้างออกแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ อาหารของสองท้องครับ ทองทานกับทองแท้ครับอาหารเช้านี้แล้วก็ น้ำสะอาดนะครับเตรียมไว้ให้ เดี๋ยวตอน สายๆจักหน่อยเฮาสิมาปล่อยเพิ่นครับ ให้ไปหากินตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับตอนนี้เปียกครับ หญ้าเปียกเฟื่องเปียก หญ้าเปียกแล้วก็ ดินซุ่มครับ ยังปล่อยบ่ได้นะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมักความแห้งแล้งเพิ่นบ่ได้มักความชุ่มความเย็นนะครับเพิ่นบ่ได้มักความ แฉะความจืด เดี๋ยวเพิ่นบ่สบายนะพี่น้อง นี่ บรรยากาศเช้าๆครับ แล้วตูหลูเราไปไหน ตูหลูเราไปไหน หืม ตูหลูบ่เห็น นำหาตูหลูครับ มื้อนี้บ่เห็นตูหลู ตูหลู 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 ตูลูไปลินอนอยู่ไสน้อ ตูลูเอ้ย เกิดเหตุอิหยังขึ้นน้อทางนั้น ตูลู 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 บ่เห็นครับ ตูลู ตูลู บ่มีครับ เทิงต้นม่วงบ่ ตูลู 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 งานเข้าแล้วพี่น้อง ตูลูเสีย ตูลู ตูลู แมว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  ตูลู ตูลู แมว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  ย่าท้วงมื้อวานว่า แมวผู้มันก็แปลกเนาะ มันบ่ไปไสเพิ่นว่า มันอยู่แต่บ้านเพิ่นว่า เอ้า <laughs> ท้วงมื้อเดียวเสียซ้ำ <laughs> ท้วงตูลูมื้อเดียวตูลูเสียซ้ำ ตูลู ตูลู เสียอีหลีพี่น้อง งานเข้าแล้ว หาตูลูบ่พ้อ ตูลู ตูลู แมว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  อยู่ต้องเห็นตัว ตายต้องเห็นศพ คือหนังจีนนะพี่น้อง ตามหาให้ทั่ว ถ้าอยู่ต้องเห็นตัว ถ้าตายต้องเห็นศพ เพิ่นว่า เพื่อยืนยันนะครับว่าเป็นตายร้ายดีจั่งใดนะครับ แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้สิไปนำเพิ่นอยู่ไสล่ะพี่น้อง เพราะว่าปกติเพิ่นสิอยู่นี่ครับ ปกติเพิ่นสิอยู่หม่องปู่นอนเพราะว่าเพิ่นนอนนำปู่นะครับ แล้วก็อีกหม่องหนึ่งคือกินอาหารเช้าแล้วก็ ขึ้นไปนอนเทิงหลังคา ใต้กกบักม่วงนะครับ แต่คือมื้อนี้บ่เห็นครับ บ่เห็นแต่เช้าแล้ว เบิ่งเดี๋ยวปู่มาถามปู่ครับว่าเมื่อคืนน้องไปนอนนำบ่ น้องได้นอนนำปู่บ่นะครับ ตามหาหม่องที่เคยอยู่หม่องที่เคยนอนบ่เห็นก็บ่ฮู้สิหาไสแล้วพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปหาบนบ้านแป๊บหนึ่งครับ บ่เห็นครับ บ่เห็นตูรูอีหลีพี่น้อง ไปนำหาไสน้อบาดนี่ งานเข้าแล้ว แต่ว่าแถวนี้มันสิมีแมวโพงอยู่ตัวหนึ่งครับ แมวโพงตัวนั้นพี่โดมักไล่นะครับพี่น้อง พี่โดสิมักไปไล่มันนะครับ บ่แม่นไปอยู่กับแมวโพงบ่ไปกัดกันกับแมวโพงงานเข้าอีก ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องเดี๋ยวสิพา ไปตามหาตูรูครับคลิปหน้า ฝากเป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ